สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่คลองหลวงปทุมธานีนะครับอยู่กันที่ร้านนายป้อมซุปเปอร์เล้งตำนานซุปเปอร์เล้งเจ้าแรกตลาดนัดกลางคืนสู่เล้งร้อยล้านนะครับที่มีแฟรนไชส์มากกว่า ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศและตอนนี้เราอยู่ที่สาขาคลองห้าคลองหลวงนะครับซึ่งเป็นสาขาต้นตำรับร้านโล่งกว้างนั่งสบายที่จอดรถสะดวกนะครับนี่เป็นเจ้าแรกๆเลยจริงๆที่บุกเบิกเมนูซุปเปอร์เล้งจนทำให้เป็นกระแสโด่งดังขึ้นมานะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินเล้งมากตั้งแต่เมื่อก่อนที่มันยังอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะมันเป็นส่วนกระดูกสันหลังหมูที่ช่วยทำให้น้ำซุปหวานกลมกล่อมที่นี่ก็จะเอามาเคี่ยวจนเปื่อยนุ่มแล้วก็ปรุงรสแซ่บๆด้วยน้ำมะนาวสดและพริกสดเป็นพริกขี้หนูสวนปั่นสดนะครับจะให้ความหอมสดไม่เหม็นเขียวแล้วก็ให้ความเผ็ดจี๊ดเป็นเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งครับจนตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเห็นร้านนายป้อมซุปเปอร์เล้งอยู่เต็มไปหมดครับที่นี่นอกจากเล้งแล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอย่างบะหมี่ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างอาหารตามสั่งเมนูค่อนข้างเยอะนะครับและถ้ามาช่วงเที่ยงนี่คนอย่างเยอะเลยครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำเป็นที่รู้กันดีว่าถ้าอยากกินต้มเล้งแซ่บๆหมูกรอบหมูแดงเทพๆที่มีคุณภาพนะครับนี่คือ safe zone ครับไม่ผิดหวังแน่นอนซุปเปอร์เล้งเขาก็จะมีไซส์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับชามนี้เป็นไซส์ M ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าไซส์ L เนี่ยก็จะ สามร้อยเนี่ยครับคุณดูกระดูกหมูที่เขาใช้นะครับใช้ส่วนเอียเล้งอันนี้อย่างที่บอกว่าเวลาต้มซุปต่างๆขาดไม่ได้เลยนะครับมันจะมีไขกระดูกทำให้น้ำซุปอร่อยแน่นอนว่าความอร่อยมันอยู่ในน้ำซุปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งเพิ่มความแซ่บเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีทำให้มันอร่อยครับซดได้เรื่อยๆจนแทบหมดชามเลยครับและอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าไปลองสั่งมาดูนะต้มแซ่บเนื้อเปื่อยอร่อยมากเป็นเนื้อติดเอ็นติดมันที่เขาตุ๋นมาจนเปื่อยแล้วก็ปรุงรสแซ่บเหมือนเล้งอันนี้อร่อยมากถ้วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ในตู้นี้คือหมูกรอบอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ขายดีไม่แพ้เล้งแซ่บหมูกรอบที่นี่ก็จะเป็นแบบกรอบฟูเนื้อนุ่มมันน้อยโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทขีดละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับถือว่าไม่แพงเราสั่งเป็นหมูกรอบเปล่าจานละหนึ่งร้อยห้าสิบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วหวานหมูกรอบเขาจะหนังกรอบฟูหนานะครับเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำที่นี่ก็จะเอามาทำได้หลายเมนูนะครับนอกจากหมูกรอบเปล่าแบบนี้แล้วก็จะมีข้าวหมูกรอบกระเพราหมูกรอบหมูกรอบพริกเกลือมีบะหมี่หมูกรอบด้วยนะครับและที่อร่อยไม่แพ้หมูกรอบคือหมูแดงคำว่าหมูแดงจริงๆแล้วมันควรจะแดงเข้าไปยังข้างในแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่แดงข้างนอกแล้วข้างในยังขาวๆซีดๆแบบนั้นกินแล้วเหมือนหมูต้มนะครับมันก็จะไม่ใช่หมูแดงที่นี่เขาก็จะหมักข้ามคืนจนเครื่องเทศมันซึมเข้าเนื้อแล้วก็ใช้การอบย่างนะครับเวลาหั่นออกมาเนื้อข้างในจะแดงระเรื่อรสชาติจะซึมเข้าเนื้ออร่อยมากครับเอามาใส่เป็นบะหมี่หมูกรอบหมูแดงชามนี้ห้าสิบบาทใช้บะหมี่ไข่คุณภาพดีนะครับหมูแดงหมูกรอบก็ได้ปริมาณนี้เลยนะห้าสิบบาทนี่ถือว่าคุ้มเลยครับแค่คลุกๆน้ำราดหมูแดงลงไปรสชาติหวานเค็มกลมกล่อมกินกับบะหมี่ยิ่งเข้ากันนะครับต่อมาเป็นข้าวเชโปที่จะมีทั้งขาหมูหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างกุนเชียงไข่ต้มจานนี้เก้าสิบบาทนะครับเหมาะมากสำหรับคนหลายใจอยากกินนั่นกินนี่กินมันทุกอย่างแต่ว่ากินไม่หมดนะครับสั่งจานนี้จานเดียวเล้งอีกถ้วยหนึ่งจบเลยครับเป็นเมนูที่ขายดีอีกจานหนึ่งของที่นี่ขาหมูที่นี่ก็อร่อยนะครับความหอมพุ่งพล่านมากถ้าเข้ามาในร้านเนี่ยคุณจะได้กลิ่นหอมๆของเครื่องพะโล้จานนี้เป็นขาหมูเปล่านะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาท หนังนุ่มเด้ง เนื้อนุ่ม รสชาติน้ำพะโล้มันจะซึมเข้าทุกอนูเลยนะครับ มันจะมีรสชาติเค็มหวานกลมกล่อม เจอขาหมูแบบนี้ก็ยอมอ้วนแหละครับ ต่อมาจานนี้เป็นหมูแดงเป็ดย่างครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองอย่างรวมกันมานะครับจานนี้เป็ดชิ้นใหญ่หนา แล้วเขาก็จะย่างแบบเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ หมูแดงอร่อยอยู่แล้วครับเขาใช้ส่วนสันคอ มันจะนุ่มไม่กระด้างนะครับ อาหารจานเดียวก็มีนะครับ นี่คือผัดกระเพราเนื้อเปื่อยไข่ดาว ราคา เก้าสิบ บาทครับ เนื้อเปื่อยดีมาก ผมชอบเนื้อเปื่อยแบบนี้ แล้วเขาก็ผัดมาได้รสชาติถึงรสผัดกระเพราสุดๆ นอกจากนี้ก็จะมีเกี๊ยวกุ้ง มีทั้งแบบเกี๊ยวกุ้งลวกราคา เก้าสิบ บาท เกี๊ยวใหญ่กุ้งเด้งเป็นตัว จิ้มน้ำจิ้มเกี๊ยวสามรสสูตรเด็ดนะครับ แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งน้ำ หกสิบ บาท ใช้เกี๊ยวเดียวกันแต่จะมีน้ำซุปนะครับ ซุปดีมาก แล้วก็จะมีพวกติ่มซำขนมจีบกุ้งจีบหมู เมนูอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ มียันข้าวซอยไก่ รสชาติเข้มข้นไก่ชิ้นใหญ่ราคา หกสิบ บาท ไม่แปลกใจว่าทำไมช่วงเที่ยงคนเยอะนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยตอบโจทย์มาก และใครที่สนใจแฟรนไชส์ก็ลองติดต่อเข้าไปได้นะครับ พิกัดและรายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ นายป้อมซุปเปอร์เล้งเจ้านี้ของแท้ครับผม วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ